ครับ สวัสดีครับ มาดูเมื่อคืนฝนตกมากเลยนะครับ ปัญหาของคนทำ <coughs> บ่อดินนะครับ ต้องล้อมกระเบื้องดีๆนะครับ มีเรื่องดีๆมาฝากพี่น้องนะครับ วันนี้ครับ จากฟาร์มปูนาตามีนะครับ นี่ครับ น้ำท่วมบ่อครับ ตามแนวกระเบื้องนะครับ น้ำท่วมนะครับ นี่ให้ดูแค่นี้นะครับ พี่น้องคิดดูถ้ามีปูตัวเล็กๆจะออกได้ไหมครับ เวลาล้อมกระเบื้องล้อมให้ดีนะครับ นี่ปัญหาของผมนะครับ ล้อมกระเบื้องไม่ดี ข้างในนี้ปูตัวเล็กๆที่เพิ่งออกใหม่นะครับ เต็มเลยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่หรือเขาจะไปนะครับเนี่ย พี่น้องต้องคอยดูให้ดีนะครับ วิธีการทำบ่อดินนะครับ ผมคิดว่าของผม 50-50 อะครับ อยู่หรือไปไม่รู้แล้วครับ เมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับ น้ำท่วมบ่อนะครับ ผมดูแล้วแนวกระเบื้องผมไม่สนิทนะครับ แต่ตัวใหญ่ออกมาได้ครับ แต่ตัวเล็กๆอาจจะออกได้นะครับ พี่น้องครับ ดูข้างนอกบ่อครับ น้ำออกเต็มนะครับ น้ำข้างในบ่อเต็มเลยนะครับ ท่วมกระเบื้องหมดเลย ตามแนวกระเบื้องอย่างนี้ครับ นะครับ ไม่ค่อยสนิทนะครับ เราต้องระวังลูกปูตัวเล็กด้วยนะครับ ไม่ใช่ระวังแต่แม่กับพ่อเขานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ข้อคิดจากฟาร์มปูนาตามีครับ สวัสดีครับ